สำหรับตัวแชมพูเนี่ยกล้วยไม่ซีเรียสนะคะ แชมพูราคาถูกๆเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ แต่ที่ไม่แนะนำเลยก็คือผงซักฟอกอันเนี้ยไม่ควรใช้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะล้างรถเนี่ยแล้วไม่มีแชมพูล้างรถเนี่ยน้ำยาล้างจานก็พอใช้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องรถเรื่องกล้วยๆกลับมาอีกแล้วค่ะ ในอาทิตย์นี้นะ เนื่องจากว่ามีหลายๆคนเนี่ยทักเข้ามานะว่าวิดีโอที่ทำใน TikTok เนี่ยมันสั้นเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่กล้วยทำเรื่องดูแลรถในแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะต้องกรูเป็นคำสั้นๆ ซึ่งมันไม่ละเอียดค่ะ วันนี้กล้วยก็เลยกลับมาทำเป็นวิดีโอยาวๆใน YouTube เพื่อที่จะอธิบายแต่ละขั้นตอนให้เพื่อนๆได้ดู แล้วก็ถือเป็นการตอบคำถามเพื่อนๆใน TikTok ไปในตัวเลยค่ะ แต่กล้วยบอกไว้ก่อนนะว่าสิ่งที่กล้วยทำในวิดีโอเนี่ยมันเป็นงาน DIY ค่ะ ซึ่งกล้วยก็จะใช้อุปกรณ์ที่กล้วยมีนะ หรือไม่ก็หาซื้อได้ในราคาประหยัด และที่สำคัญคือผู้หญิงทำได้ค่ะ และสำหรับวันนี้เรื่องรถเรื่องกล้วยๆตามกล้วยมาเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ สิ่งที่กล้วยจะทำกับรถเป็นสิ่งแรกเลยนั่นก็คือการล้างรถค่ะแล้วล้างรถมันยากตรงไหนแค่ฉีดน้ำล้างด้วยแชมพูแล้วก็เช็ดแค่นั้นเอง แต่รู้ไหมคะว่าการล้างรถที่ไม่ถูกวิธีหรือใช้อุปกรณ์ที่ไม่ถูกต้อง อาจจะทำให้รถเป็นรอยได้โดยที่ไม่รู้ตัวเลย และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้รถของเราไม่เงาค่ะ อย่างแรกเลยจะล้างรถก็ต้องมีน้ำเพื่อนๆจะใช้ถังน้ำมาสาดหรือก๊อกน้ำหรือเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ได้ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ก๊อกฉีดน้ำหรือว่าสาดน้ำถังนะคะกล้วยแนะนำว่าให้ฉีดตั้งแต่จากบนลงล่างค่ะ เพราะเวลาที่เราใช้รถเนี่ยก็จะมีพวกเศษทรายเศษฝุ่นนะคะ เกาะอยู่ตามบนตัวรถค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะต้องไล่ฉีดจากข้างบนเนี่ยลงมาเพื่อให้ทรายเนี่ยหล่นลงมาค่ะ แต่ก๊อกน้ำเนี่ยจะมีแรงดันไม่พอนะคะ ถ้าหากว่ามีเศษทรายหรือเศษโคลนที่ติดแน่นเนี่ยก็จะฉีดไม่ออกค่ะ ให้เราใช้มือนะคะ ระหว่างที่เราฉีดน้ำเนี่ยสามารถลูบไปด้วยได้ค่ะ หลังฉีดน้ำที่ตัวถังเสร็จแล้วนะคะ ให้มาฉีดล้างที่ซุ้มล้อแล้วก็ล้อรถตามไปด้วยค่ะ แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องใช้มือลูบนะคะ เดี๋ยวจะโดนบาดเอา ส่วนวิธีที่สะดวกและก็ง่ายกว่าเนี่ยกล้วยใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ valu V1 plus ค่ะ รุ่นนี้นะคะกำลังไฟอยู่ที่ 1,600 วัตต์ค่ะ แล้วก็ให้แรงดันสูงสุดอยู่ที่ 140 บาร์ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่กล้วยใช้นะ แรงดันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 บาร์เท่านั้นเองค่ะ เพราะว่าสายที่กล้วยใช้เนี่ยยาว 10 เมตรค่ะ เหตุผลที่กล้วยเลือกรุ่นนี้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดไฟค่ะ และที่สำคัญนะ จากที่ลองมาหลาย ๆ ตัวแล้วเนี่ย รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สามารถยิงแชมพูออกมาได้เป็นโฟม และที่สำคัญเนื้อโฟมเนี่ยเนียนมาก ๆ เลยค่ะ มีคนถามว่าในราคาเท่ากันทำไมไม่ซื้อรุ่น 3,000 วัตต์ซึ่งในการล้างรถเนี่ยไม่ต้องใช้แรงขนาดนั้นค่ะ ที่สำคัญเปลืองไฟด้วย แต่ก็มีข่าวออกมาว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยอันตรายโดนไฟดูดตายมาหลายคนแล้ว กล้วยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆกลัวโดนไฟดูดนะคะ สวิตช์ตัดไฟจาก Flow Energy ตัวนี้นะคะ ถ้าหากว่าเกิดไฟช็อตไฟดูดเนี่ย ระบบจะทำการตัดไฟในทันทีค่ะ แค่นี้ผู้หญิงอย่างเราก็ล้างรถได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เครื่องฉีดน้ำหรือว่าเครื่องตัดไฟเนี่ยเดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอไว้ให้นะคะ ซึ่งวิธีฉีดนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ฉีดจากบนลงล่างค่ะ แต่เนี่ยเตี้ยค่ะ ขออุปกรณ์เสริมนิดนึง เวลาฉีดนะคะ ก็อย่าลืมปรับหัวให้ฉีดเป็นฝอยอย่างนี้ค่ะ สังเกตว่าทรายอย่างเงี้ยถ้าใช้ก๊อกน้ำธรรมดาเนี่ยจะฉีดไม่ออกค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ เรื่องนี้จะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ ส่วนคราบดำๆที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ เป็นคราบยางมะตอยค่ะ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนนะ จะมาสอนวิธีเอาออกทีหลังค่ะ ในซุ้มล้อก็อย่าลืมฉีดทรายในซุ้มล้อให้หมดนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเวลาที่เราใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ยจะสามารถทำความสะอาดได้สะอาดกว่าการที่เราใช้ก๊อกน้ำธรรมดาค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปเวลาที่เราฉีดน้ำเนี่ยระวังนะคะ อย่าให้สายไปพาดบนตัวรถค่ะ และเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ เราสามารถที่จะฉีดเน้นตามซอกต่างๆ ที่เราคิดว่าสกปรกได้ด้วยค่ะ อย่าลืมยกที่ปัดน้ำฝนขึ้นมาเวลาที่เราล้างรถด้วยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นตัวกักฝุ่นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะคะ สำหรับตัวแชมพูเนี่ยกล้วยไม่ซีเรียสนะคะ แชมพูราคาถูกๆเนี่ยก็ใช้ได้ค่ะ แต่ที่ไม่แนะนำเลยก็คือผงซักฟอกอันเนี้ยไม่ควรใช้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะล้างรถเนี่ยแล้วไม่มีแชมพูล้างรถเนี่ยน้ำยาล้างจานก็พอใช้ได้ค่ะ แชมพูเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รถสะอาดนะคะ แต่เป็นแค่สารลดแรงตึงผิวค่ะ ที่เวลาเราเช็ดไปเนี่ยจะทำให้เศษสกปรกเนี่ยหลุดง่ายค่ะ แชมพูแพงๆเนี่ยบางยี่ห้อเนี่ยมีการผสมแว็กลงไปค่ะทำให้รถเนี่ยลื่นแล้วก็เงาสะอาดขึ้นค่ะ และที่สำคัญมีกลิ่นหอมให้เลือกหลายกลิ่นด้วย บางคนเนี่ยเวลาล้างรถเนี่ยใช้ฟองน้ำก้อนค่ะ ซึ่งกล้วยไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าตัวฟองน้ำก้อนเนี่ยสามารถเก็บทรายไว้ในนี้ได้แล้วเวลาที่เราถูๆไปเนี่ยเหมือนเอากระดาษทรายไปถูรถเลยค่ะ ส่วนตัวกล้วยเนี่ยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆใช้ถุงมือล้างรถนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เขาขายกันเนี่ยก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ค่ะ ผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยเวลาที่มันมีทรายมาเกาะนะคะ แล้วเราเอาไปซักเนี่ยมันจะหลุดออกง่ายค่ะ และอีกข้อดีหนึ่งนะสำหรับผู้หญิงอย่างเราเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหมอย่างกล้วยเนี่ยมีทาเล็บก็มีตกแต่งเล็บด้วยเพชรอีกด้วยนะ พวกเนี้ยบางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวเนี่ยอาจจะไปขูดตัวรถได้ค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราใส่ถุงมือนะ ก็จะกันไม่ให้เล็บเราไปขูดรถค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราทำความสะอาดพวกซุ้มล้อเนี่ยก็จะปกป้องมือของเราเนี่ยไม่ให้โดนบาดอีกด้วยค่ะ ซึ่งถุงมือไมโครไฟเบอร์ที่เราใส่นะคะ เวลาที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เช็ดตัวถังรถกระจกค่ะ ส่วนสำหรับซุ้มล้อล้อแล้วก็ชายล่างเนี่ยกล้วยจะใช้ถุงมือขนแกะค่ะ หลังจากที่เราฉีดโฟมแล้วนะคะ เราจะเริ่มเช็ดรถค่ะ ซึ่งเราจะเริ่มเช็ดจากส่วนที่อยู่บนสุดก่อนค่ะ โดยหลังคานะคะกล้วยจะแบ่งเป็นส่วนๆค่ะ ให้เช็ดตามที่มือเราเอื้อมถึงค่ะ แล้วเช็ดเป็น step นะคะ จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย เป็นสลับเป็นขั้นบันได และสำหรับตัวรถนะคะ เราจะแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ครั้งแรกนะคะ ให้เช็ดครึ่งข้างบนก่อนตรงนี้ค่ะ จนถึง shoulder line ตรงนี้นะคะ วนไปรอบคันเลยค่ะ อย่างเวลาเราใส่ถุงมือเช็ดเนี่ยข้อดีเนี่ยเราสามารถที่จะจับทุกอย่างลูบได้เลยค่ะแล้วก็เข้าตามซอกได้ด้วย แล้วเวลาเพื่อนๆล้างรถเนี่ยกล้วยแนะนำว่าไม่ทำกลางแดดนะคะเพราะว่าเวลาที่แชมพูคราบมันแห้งเนี่ยมันอาจจะเป็นคราบเกาะอยู่ตามตัวรถได้ค่ะให้เพื่อนๆล้างรถในที่ร่มหรือว่าล้างในช่วงเย็นนะคะจะเหมาะกว่าค่ะเวลาเจอคราบสกปรกเนี่ยกล้วยขอย้ำเลยนะว่าไม่ต้องไปขยี้ออกค่ะแค่ลูบผ่านไปก็พอรอบที่2นะคะเราจะมาทำความสะอาดตั้งแต่ล่าง shoulder line ค่ะจนถึงขอบประตูค่ะ ซอกต่างๆเนี่ยถ้าใครขยันเนี่ยก็เอามือล้วงได้หมดเลยนะคะ แล้วถ้าใครไม่ใส่ถุงมือเนี่ยระวังนะคะว่าขอบป้ายทะเบียนเนี่ยบาดนิ้วมาหลายคนแล้วค่ะแต่ถ้าเราใส่ถุงมือเนี่ยก็เช็ดไปเลยค่ะ รอบที่3เนี่ยกล้วยจะใช้ถุงมือขนแกะทำความสะอาดชายล่างนะคะซึ่งเวลาที่เราทำความสะอาดชายล่างเนี่ยเราจับไว้อย่างนี้แล้วก็ลูบไปได้เลยค่ะ พอทำความสะอาดชายล่างรอบคันแล้วนะคะทีนี้เราจะไปทำความสะอาดซุ้มล้อแล้วก็ล้อกันค่ะให้เราเช็ดด้านในของบังโคลนก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยล้อ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ ตามลายล้อแม็กนะคะก็เช็ดแบบนี้ได้เลย เช็ดเสร็จเรียบร้อยรอบคันแล้วทีนี้เราจะมาฉีดไล่แชมพูกันอีกรอบนึงค่ะให้เราฉีดไล่จากบนลงล่างเหมือนเดิมเลยนะคะ และนี่ก็เป็นเทคนิคการล้างรถของกล้วยค่ะซึ่งโดยหลักๆแล้วเนี่ยกล้วยจะหลีกเลี่ยงไม่ให้มีทรายบนตัวรถในขณะที่ล้างเพื่อป้องกันตัวรถเป็นรอยขีดข่วนค่ะแต่เพื่อนๆจะเห็นว่ากล้วยเนี่ยยังไม่ได้เช็ดรถเลยค่ะ เพราะว่ากล้วยมีเทคนิคที่จะทำให้ผิวรถนะคะเรียบรื่นโดยใช้ clay bar หรือว่าดินน้ำมันค่ะติดตามดูตอนต่อไปกันค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะชมคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะและใครที่ติดตาม TikTok อยู่นะคะก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาติดตามกันเยอะๆนะคะและสำหรับวันนี้ผู้หญิงก็สามารถดูแลรถเองได้เรื่องรถเรื่องกล้วยๆให้กล้วยทำให้ดู